สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ๆสตาฟค่าย เค ยูโลกจิตวิทยาครั้งที่ ห้า นะคะ สงสัยแล้วสิว่าพี่ๆมาทำอะไรกัน วันนี้นะคะ พวกเรามาตรวจข้อสอบค่ะ ข้อสอบที่น้องๆส่งมาให้กับพี่นะคะ ใบสมัครที่เราจะประกาศผลในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ ว่าใครเป็นผู้โชคดีที่จะได้เข้าค่ายของเราค่ะ
ค่ะจากที่พี่ได้ตรวจคำคำตอบของน้องทุกคนมานะคะ พี่จะบอกว่าน่าสนใจทุกคนเลยค่ะ น้องๆตอบคำถามได้ดีแล้วบ่งบอกถึงความเป็นตัวของน้องเองมาก ๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องที่ไม่ได้เข้าค่ายนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะว่าคะแนนของน้องเฉือนกันนิดเดียวเองค่ะ และก็พี่ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องที่ได้เข้าค่ายนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับค่าย เค ยูโลกจิตวิทยาครั้งที่ ห้า ค่ะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันนะคะ